Megalodon นะครับก็เป็นหนึ่งในชื่อของฉลามดึกดำบรรพ์ที่ว่ากันว่ามันน่ากลัวที่สุดในโลกเลยนะด้วยเหตุที่ว่าทั้งขนาดตัวของมันที่ใหญ่แล้วก็ฟันดุ้นเบิ่มๆของมันเนี่ยที่แค่อ้าปากทีให้เราเห็นนะครับเราก็เป็นลมก่อนจะโดนมันเขมือบเข้าปากกันแล้วนะครับจนกระทั่งเรื่องราวของมันเนี่ยก็มักจะถูกนำมาเล่าขานต่อกันทั้งในลักษณะของตำนานโบราณแล้วก็ยังได้มีเกมหรือหนังต่างๆเขาได้เอาไปทำกันอีกนะครับแต่เพื่อนๆเชื่อกันหรือเปล่าครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่บนโลกของเรานะครับมันก็ได้มีสัตว์น้ำที่น่ากลัวพอๆกับ Megalodon อีกเยอะแยะเลยนะครับซึ่งบางชนิดเนี่ยก็ว่ากันว่ามันโหดจนกระทั่งสามารถเอามาต่อกรกับฉลาม Megalodon กันได้เลยทีเดียว ว่าแต่ว่าพวกสัตว์เหล่านั้นมันจะมีอะไรกันบ้างเนี่ยเราก็มาฟังกันเลยดีกว่าครับกับห้าปีศาจใต้ท้องทะเลที่มันมีความน่ากลัวไม่แพ้ Megalodon กันเลยกับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับกับอันดับห้าครับไลโอโพรโลดอน หากพูดถึงไดโนเสาร์ที่น่ากลัวที่สุดในยุคจูราสสิกแล้วเนี่ยสิ่งแรกที่หลายๆคนคงจะนึกถึงเลยก็คงจะเป็นเจ้า T-Rex หรือว่าไทแรนโนซอรัสไดโนเสาร์ที่โหดที่สุดจนแทบจะเป็นไอคอนของยุคไดโนเสาร์กันแล้วใช่ไหมครับแต่เชื่อกันหรือเปล่าครับว่าในยุคนั้นเนี่ยมันก็ยังมีสัตว์ที่โหดไม่แพ้กับเจ้า T-Rex เลยนะครับนั่นก็คือเจ้าไลโอโพรโลดอนนั่นเองที่หน้าตาของมันเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับกิ้งก่าใต้น้ำตัวใหญ่นะครับที่ก็มีหัวโตๆแล้วก็มีครีบสี่ข้างที่ยื่นออกมาเหมือนกับตะภาพทะเลกันเลยทีเดียวซึ่งว่ากันว่าเจ้านี่เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับหนึ่งใน เอ็ม วี พี ใต้น้ำของยุคไดโนเสาร์กันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าแค่ชื่อของมันเนี่ยก็บอกถึงคุณสมบัติแล้วนะครับคือคำว่าไอไลโอโพรโลดอนเนี่ยนะฮะมันจะเป็นภาษากรีกที่แปลแบบเพราะๆว่า ไอ้เขี้ยวเรียบอะไรประมาณนั้นนะครับคือเขาว่ากันว่าลักษณะของเขี้ยวของตัวนี้เนี่ยมันจะมีเอกลักษณ์เป็นแบบเรียบๆซึ่งก็ทำให้มันสามารถกัดทะลุของเหยื่อได้แบบสบายฉิวเลยนะครับที่จะเทียบให้เห็นภาพก็คือไอ้รถเก๋งธรรมดาที่เราได้ขับกันนั่นนะฮะเขาว่ากันว่าเขี้ยวของมันนะครับสามารถขบรถเก๋งเหล่านั้นได้แบบเคี้ยวมาม่ากรอบกันเลยทีเดียวนะครับคือง่ายปานนั้นเลยทีเดียว และนอกจากนั้นเองเนี่ยเจ้าไลโอโพรโลดอนนี่นะครับมันก็ยังมีจมูกที่ดีเลิศอีกด้วยที่ว่ากันว่ามันสามารถดมกลิ่นของเหยื่อไปได้ไกลถึงหนึ่งในสี่กิโลเมตรกันเลยทีเดียวนะครับและไอ้ครีบสี่ด้านที่มันมีอยู่เนี่ย ก็สามารถทำให้มันว่ายน้ำไปตามจับขนมขบเคี้ยวที่มันเล็งเอาไว้ได้อย่างรวดเร็วด้วยโดยไอ้ขนมขบเคี้ยวของพวกมันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกปลาหมึกยักษ์ปลาใหญ่ใต้ทะเลหรือว่าไดโนเสาร์ที่เผลอๆมากินน้ำข้างทางหรือว่าจระเข้นะครับไอ้เจ้านี่เนี่ยมันก็ไปสอยมาหมดแล้วนะครับเนื่องจากว่าเจ้านี่เนี่ยมันจะเป็นสัตว์ที่ใช้ชีวิตอยู่ทั้งใต้น้ำและบางทีก็ต้องขึ้นมาบนบกเพื่อหายใจบ้างนะครับอารมณ์เหมือนกับวาฬของเราในยุคนี้นี่แหละที่ก็ต้องโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำเพื่อแบบสูดเอาอากาศไปบ้างใช่ไหม และนอกจากนั้นเองตอนที่เจ้าพวกนี้มันจะไปผสมพันธุ์กันแล้วคลอดลูกนะครับพวกมันก็จะแวะไปหารังรักกันตามแถบน้ำตื้นนะดังนั้นเองพวกไดโนเสาร์ที่อยู่แถบน้ำตื้นนะครับก็ไม่วายจะกลายเป็นขนมของพวกมันไปโดยปริยายครับแบบที่รักคะที่รักขาไหนๆเรามาฮันนีมูนกันแถวนี้แล้วเนี่ยแล้วก็ลองมาหาอาหารท้องถิ่นกินกันหน่อยได้ไหมครับนั่นแหละครับก็ไปคว้าบเอาไดโนเสาร์ที่กินน้ำมันลงมาด้วย โดยว่ากันว่าในช่วงที่พวกเจ้าสัตว์ชนิดนี้มันมีชีวิตอยู่นะครับมันก็มักจะใช้ชีวิตอยู่ในแถบแถบยุโรปทุกวันนี้เนี่ยแหละเนื่องจากว่าฟอสซิลของพวกมันนะครับก็สามารถพบกันได้ในตามประเทศอย่างอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันแล้วก็รัสเซียอะไรเทือกๆนี้กันไง แต่ส่วนใหญ่ฟอสซิลที่พวกเขาได้ไปพบมานะครับก็ค่อนข้างจะเป็นฟอสซิลที่ไม่ค่อยสมบูรณ์กันเท่าไหร่ครับคือเจอแค่ฟันมั่งละเจอแค่หัวมั่งละมันก็เลยได้ทำให้มีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่มนุษย์เราเนี่ยได้เกิดความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเจ้ากิ้งก่าน้ำตัวนี้เลยก็คือมันเป็นสัตว์ที่มีขนาดตัวใหญ่ยาวมากไปถึง ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ เมตรอะไรประมาณนั้นเลยนะครับเนื่องจากว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาก็เจอเพียงแค่หัวของฟอสซิลใช่ไหมที่ด้วยหัวมันยาวขนาดนั้นเนี่ยเขาก็เลยเอามาตีความกันครับว่าโอ้โหถ้าหัวมันใหญ่ขนาดนี้แล้วตัวมันจะยืดยาวไปได้ขนาดไหนนะครับก็เลยตีความไปว่าเจ้าไลโอโปรโลดอนนี่เนี่ยมันมีความยาวเท่ากับประมาณรถเมล์สองคันกว่าๆมาต่อกันเลยทีเดียวนะหากแต่ว่าในภายหลังนะครับเขาก็ได้ไปเจอกับซากฟอสซิลของตัวมันแบบเต็มๆนะนักวิทยาศาสตร์ก็เลยถึงกับงืดเลยครับว่าแบบอ๋อ ไอ้หน้ามันเนี่ยมาสับขาหลอกเราเพราะว่าตัวมันเนี่ยสั้นนิดเดียวเองคือว่ากันว่าเจ้านี่เนี่ยมันจะสามารถโตยืดยาวไปได้มากสุดเพียงแค่ ห้าถึงเก้า เมตรเท่านั้นเองนะครับคือประมาณครึ่งหนึ่งของคันรถเมล์เท่านั้นเองคือโดนความยาวของหน้ามันสับขาหลอกว่างั้นเถอะแต่ความที่ตัวมันสั้นนะครับก็ไม่ได้ทำให้ความน่ากลัวของเจ้าไลโอโปรโลดอนเนี่ยมันลดลงเลยแม้แต่น้อยนะ เนื่องจากว่าสาเหตุที่มันต้องหน้ายาวนะครับก็เพราะมันจำเป็นจะต้องใช้กล้ามเนื้อบนใบหน้าที่เอามาสร้างแรงกัดมหาศาลเนี่ยอยู่เยอะยังไงล่ะครับธรรมชาติก็เลยได้วิวัฒนาการให้หัวมันเนี่ยโตๆเพื่อจะมีกล้ามเนื้อในการงับมากขึ้นนั่นเองแต่ถึงขนาดนั้นก็ตามนะครับเจ้านี่เนี่ยมันก็ไม่สามารถเป็น เอ็ม วี พี อยู่ใต้น้ำได้ตลอดเวลาหรอกเพราะว่าในเวลาต่อมาเจ้า เอ็ม วี พี ตัวนี้นะครับมันก็พ่ายแพ้กับสภาพภูมิอากาศของโลกนะที่ได้เปลี่ยนแปลงไปนะครับบวกกับว่าพวกมันได้เจอนักล่าตัวใหม่ที่ใหญ่กว่าเข้ามาเขมือบมันด้วยครับนั่นก็คือเจ้าตัวต่อมาอย่างเจ้า mosasaurus นั่นเอง เจ้านี่นะครับก็มีฉายาแปะตรงๆเลยว่าเป็น ที เร็กซ์ แห่งท้องทะเลนะครับ คืออันนี้ถ้าใครเคยดูหนังเรื่อง Jurassic World ในปี สองพันสิบห้า มานะครับก็น่าจะจดจำฉากอันหนึ่งซึ่งเป็นฉากเด็ดของหนังเรื่องนี้เลยนะครับก็คือมันจะมีเจ้า mosasaurus เนี่ยแหละได้กระโดดพุ่งขึ้นมาจากน้ำเพื่อจะมางับเอาฉลามขาวตัวเป้งๆนะครับลงไปเจียไส้เจียพุงกันในน้ำนะ หรือถ้าหากใครไม่เคยดูหนังเรื่อง Jurassic World มานะครับไอ้เจ้า mosasaurus นี่เนี่ยมันก็จะเป็นสัตว์ที่มีหน้าตาเหมือนกับกึ่งงูกึ่งเหี้ยตัวใหญ่ๆตัวหนึ่งนะครับเนื่องจากเขาบอกว่าไอสัตว์ชนิดนี้เนี่ยมันจะไม่ได้ใกล้เคียงกับสายพันธุ์ไดโนเสาร์สักเท่าไหร่นะแต่มันจะใกล้เคียงกับสัตว์เลื้อยคลานอย่างพวกงูกิ้งก่าหรือว่าพวกเหี้ยมากกว่านะครับคืออันนี้เนี่ยหลายๆคนคงจะสงสัยว่าแล้วไดโนเสาร์กับกิ้งก่ามันต่างกันยังไงล่ะก็เห็นหลายๆคนบอกว่าไดโนเสาร์มันก็คือกิ้งก่าดึกดำบรรพ์ไม่ใช่เหรอที่อันนี้เนี่ยตอนแรกแอดก็สงสัยเช่นนั้นเหมือนกันนะครับเราก็เลยไปลองหามาดูครับ แล้วก็ไปค้นพบว่าถึงแม้ว่าไอสัตว์สองอย่างนี้นะครับมันจะดูมีลักษณะคล้ายๆกันมากนะฮะแต่ว่านักบรรพชีวินวิทยาเนี่ยเขาก็บอกว่ากิ้งก่านะครับมันจะเป็นสัตว์ที่มีการเจริญเติบโตของขาแบบยื่นออกไปข้างๆลำตัวนะครับแล้วก็ลักษณะการเดินของมันเนี่ยจะเป็นแบบคลืบคลานมากกว่าส่วนพวกไดโนเสาร์นะครับมันจะมีการเดินในลักษณะที่แบบยืนแล้วก็เดินนะส่วนขาส่วนใหญ่ของมันก็จะเป็นแบบพุ่งลงไปด้านล่างคือเรียกง่ายๆว่าเหมือนกับเป็นตัวไก่อะไรประมาณนั้นนั่นแหละจนกระทั่งมีนักบรรพชีวินวิทยาหลายๆคนนะครับเขาได้ไปชี้ว่าไดโนเสาร์เนี่ยมันก็คือบรรพบุรุษของไก่นะครับแต่อันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นแค่บางส่วนนะเพราะว่าไดโนเสาร์เนี่ยมันยังสามารถจำแนกไปได้อีกหลายประเภทเลยกันทีเดียวแต่ก็เอาเป็นว่าเจ้า mosasaurus นี่นะครับมันไม่ใช่ไดโนเสาร์ครับแต่ว่ามันเป็นสัตว์ที่มีลักษณะคล้ายๆกับเหี้ยที่ว่ากันว่าแต่แรกเริ่มเดิมทีนะครับเจ้า mosasaurus นี้เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นสัตว์นักล่าใต้น้ำอะไรที่ตัวใหญ่ๆน่ากลัวหรอกนะครับแต่มันก็เป็นเหมือนกับ เหี้ยตัวหนึ่งเลยเนี่ยบนผืนโลกนะครับคือตัวเล็กๆเองที่ก็แบบโดนนักล่าคนอื่นมาไล่ต้อนไงจนกระทั่งมันต้องกลับลงไปในน้ำใหม่นะครับเพื่อจะไปหนีทั้งผู้ล่าแล้วก็ไปแสวงหาอาหารต่างๆเพื่อความอยู่รอดเนี่ยแหละก็เลยทำให้เมื่อเวลาหลายล้านปีผ่านไปนะครับเจ้า mosasaurus ที่เป็นเหมือนกับเหี้ยตัวเล็กๆเนี่ยก็ได้ขยายร่างไปจนใหญ่เวอร์เลยหลังจากนั้นนะครับพอมันตัวใหญ่แล้วเนี่ยมันก็ได้ไปไล่กร่างสัตว์อื่นในใต้สมุทรแทนนะครับซึ่งเนื้อที่ในการล่าเหยื่อของมันเนี่ยก็ว่ากันว่ามันไม่มีจำกัดด้วยคือออกล่ากันใต้ทะเลทั่วโลกเลยเนื่องจากว่าฟอสซิลของ mosasaurus นี่นะครับมันสามารถถูกเจอได้ตั้งแต่อเมริกาเหนือยันแอฟริกาใต้นู่นน่ะมีหมดเลยฮะเจ้านี่เนี่ยมันได้ครองโลกเอาไว้หมดแล้วแล้วที่สำคัญก็คือมันยังเป็นสัตว์ที่กินอาหารได้แทบทุกประเภทด้วยนะครับคือกินกันตั้งแต่ฉลามดึกดำบรรพ์ไอ้ที่มันตัวโหดๆใหญ่ๆนั่นนะหรือแม้กระทั่งกิน mosasaurus ด้วยกันเองมันก็ยังกลืนมาแล้วเลยนะครับคืออันนี้เนี่ยมันเหมือนกับจะมีพวกนักวิทยาศาสตร์นะครับเขาได้ไปเจอกับซาก mosasaurus ตัวจิ๋วนะอยู่ในท้องของ mosasaurus อีกตัวหนึ่งนะครับ และนอกจากนั้นเองเนื่องจากว่าเจ้า mosasaurus มันได้ครองผืนน้ำอยู่หลายล้านปีมากนะครับพวกมันเนี่ยก็ยังได้ขยายสายพันธุ์แตกหน่อไปหลากหลายแขนงด้วยที่จะแยกเป็นหลักๆได้ก็คือพวก mosasaurus ที่กินเนื้อกับ mosasaurus ที่มันกินหอยนะครับสังเกตได้จากฟันของพวกมันครับคือหากว่า mosasaurus ตัวไหนมันมีฟันแหลมๆเป็นเขี้ยวเนี่ยพวกนั้นนะครับก็จะเป็น mosasaurus จำพวกกินเนื้อกินพวกปลาพวกงูทะเลพวกหมึกยักษ์อะไรเป็นส่วนใหญ่แต่ถ้าหากว่า mosasaurus ตัวไหนมันมีฟันเป็นตุ่มๆเหมือนกับดอกเห็ดฟางอะไรพวกนี้อยู่ตรงฟันมันนะครับการ diet ของพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกหอยทะเลหรือว่าพวกสัตว์มีกระดองแข็งอะไรต่างๆครับเนื่องจากว่าไอ้ฟันลักษณะตุ่มๆเนี่ยนะมันจะมีความสามารถในการขบกระดองได้ง่ายกว่าฟันแหลมๆยังไงล่ะครับนั่นแหละครับคืออาหารทุกชนิดเนี่ย mosasaurus แกได้ล้อมเอาไว้หมดแล้วนะครับแต่ทว่าอันนี้เนี่ยก็อาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่ขัดใจกับผู้คนที่ชอบเรื่อง Jurassic World อะไรกันนิดหนึ่งนะเนื่องจากว่าขนาดตัวที่แท้จริงของเจ้า mosasaurus ที่แบบในหนังมันเอามาโชว์แบบยาวไปแทบตึกแถวตึกหนึ่งเลยเนี่ยเขาก็ว่ากันว่าในหนังนะครับมันทำให้มันดูเวอร์วังมากเกินไปครับเนื่องจากว่าขนาดฟอสซิลที่เขาได้ไปเจอยาวที่สุดเนี่ยมันก็มีเพียงแค่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด เมตรเท่านั้นเองนะครับถึงยังไงก็ตามไอ้ขนาดที่เขาบอกว่า สิบเจ็ดถึงสิบแปด เมตรเนี่ยมันก็สามารถเขมือบมนุษย์ให้ลงไปในปากมันได้ฮวบเดียวอยู่ดีนั่นแหละครับ ส่วนช่วงเวลาในการสูญพันธุ์ของเจ้านี่นะครับก็คาดว่ามันน่าจะอยู่สักประมาณ หกสิบหก ล้านปีที่แล้วนะครับหรือว่าประมาณ หนึ่ง ล้านปีก่อนที่อุกกาบาตจะมาพุ่งชนโลกแล้วก็จบเอายุคไดโนเสาร์ลงไปเนี่ยแหละแต่ทว่าเพื่อนๆรู้กันหรือเปล่าครับว่าก่อนหน้าที่ยุคไดโนเสาร์จะเกิดขึ้นมาเนี่ยเอาจริงๆนะครับมันยังมี เอ็ม วี พี อยู่ใต้น้ำอีกหนึ่งตัวที่อันนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยก็ได้นั่นก็คือเจ้า dunkleosteus ครับหรือว่าเจ้าปลาหัวหุ้มเกราะเหล็กนั่นเองซึ่งลักษณะของเจ้าสัตว์ชนิดนี้นะครับมันก็จะเป็นเหมือนกับปลาโหดๆตัวหนึ่งนะเพียงแต่ว่าไอ้ตรงส่วนหัวมันที่เป็นหัวปลาธรรมดานะครับจะมีความแข็งราวกับกระดองเต่าเลยครับหรือนั่นแหละครับก็คือที่มาของฉายาชื่อมันครับปลาหัวหุ้มเกราะซึ่งสาเหตุว่าทำไมปลาชนิดนี้มันต้องมีหัวที่แข็งราวกับชุดเกราะแบบนั้นนะครับก็เพราะว่าหนึ่งมันจะได้เอาไว้ป้องกันศัตรูของมันที่จะมาเขมือบหัวมันใต้ท้องทะเลยังไงล่ะครับและสองก็ว่ากันว่าหัวที่แข็งแกร่งของมันเหล่านี้นะครับก็จะได้เพิ่มแรงกัดให้กับเจ้าปลาชนิดนี้เนี่ยให้ได้มีความหนักหน่วงขึ้นอีกครับคือมันเยอะขนาดที่ว่าสามารถขบเคี้ยวก้อนหินก็ได้แบบสบายใจเฉิบกันเลยทีเดียวนะและก็อาจจะเป็นเพราะว่าการที่มันได้มีแรงกัดเยอะขนาดนี้ละมั้งครับก็เลยทำให้เจ้าปลาชนิดเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมีฟันเอาไว้นะครับคือถ้าหากใครไปลองเสิร์ชภาพเจ้าปลาชนิดนี้ดูนะเจ้า dunkleosteus เนี่ยนะครับหัวมันเนี่ยมันก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับเต่ามากกว่านะคือจะมีปากเป็นเหมือนกับจะงอยแหลมๆนะครับและอย่างที่เราได้รู้กันใช่ไหมครับว่าเต่าเนี่ยพอมันกัดทีมันก็จะมีแรงขบที่เยอะมากขนาดไหนแล้วคิดดูสิพอหัวเต่ามันไปใหญ่เท่าเจ้า dunkleosteus แล้วเนี่ยแรงขบมันจะเยอะขนาดไหนครับไม่ต้องพูดถึงครับเหมือนกับกิโยตินอันนึงเนี่ยสับชวบลงมาทีเดียวกันเลยซึ่งนั่นเองล่ะครับก็เลยได้ทำให้ในช่วงเวลาที่เจ้าสัตว์ชนิดนี้ได้มีชีวิตอยู่ก็คือในยุคดิโวเนียนนะครับมันก็ได้ครองตำแหน่งสุดยอดนักล่าแห่งใต้ท้องทะเลที่ไม่มีใครจะมาทาบทามมันได้ครับหรือถ้าทาบทามมันได้ก็คงจะเป็นพวกเดียวกันเองเนี่ยแหละเนื่องจากว่า ไอ้เจ้า dunkleosteus นี่นะครับมันแทบจะอยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหารนี้แล้วไงคืออยู่สูงสุดจนกระทั่งพวกมันเนี่ยสามารถหันมากินพวกเดียวกันเองได้นะครับเพื่อนๆยังจำไอ้เมื่อกี้ได้ไหมที่แอดบอกว่าหัวมันเนี่ยได้สร้างเป็นลักษณะเกราะแข็งๆเพื่อเอาไว้ป้องกันศัตรูซึ่งหนึ่งในศัตรูที่ว่านี่ก็ไม่ใช่ใครอื่นนะครับก็ dunkleosteus ด้วยกันเองนี่แหละมันกันพวกเดียวกันเองมาขบหัวมันนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าเจ้า dunkleosteus นี่นะครับมันจะไม่มีข้อเสียหรือว่าจุดอ่อนเลยนะคือเนื่องจากการที่มันได้มีหัวที่แบบเป็นเหมือนชุดเกราะอยู่ไงมันก็เลยได้ทำให้การเคลื่อนไหวของมันนะครับเคลื่อนไหวช้าดั่งนักรบในชุดเกราะนั่นเองฮะ จนบางทีเนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนวิธีล่ามันจากไปวิ่งไล่ตามไม่ใช่วิ่งไล่ว่ายไล่ตามพวกเหยื่อตัวอื่นๆเนี่ยไปเป็นซุ่มดักอยู่ตรงพวกน้ำตื้นๆร้อยเหยื่อต่างๆที่เป็นปลาเล็กปลาน้อยเนี่ยว่ายผ่านมานะครับหลังจากนั้นมันก็จะอ้าปากฮะแล้วก็สูบน้ำเข้าไปทำให้เหยื่อเนี่ยไหลเข้าไปในปากมันแทนนะครับนอกจากนั้นเองอีกหนึ่งชุดเกราะของเจ้าปลาชนิดนี้นะครับก็คือมันเป็นชุดเกราะที่มีแค่หัวไงไม่ได้ใส่ที่ตัวดังนั้นเองถ้าหากเจ้า dunkleosteus มันโดนบุกเข้ามาตุ๋ยจากด้านหลังหรือว่าโดนปลาตัวอื่นพุ่งมาฉกตรงท้องนะครับฮีแกก็อาจจะตายได้เหมือนกันครับแต่ทว่านั่นเองก็ไม่ใช่ปัญหาที่ใหญ่ของมันหรอกครับเนื่องจากว่าสาเหตุที่มันได้เสียชีวิตและสูญพันธุ์ไปเนี่ยก็ว่ากันว่าเกิดขึ้นมาจากสภาพอากาศที่ได้เปลี่ยนแปลงในยุคนั้นไปอีกแล้วนะครับที่รอบนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าใต้ผืนน้ำเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงจนกระทั่งออกซิเจนใต้น้ำอ่ะมันมีต่ำมากเกินไปคือต่ำจนกระทั่งทำให้สัตว์ตัวใหญ่ที่ต้องใช้ออกซิเจนใต้น้ำเยอะๆแบบนี้นะครับมันหายใจไม่ออกไม่ไหวครับแล้วก็ตายตามๆกันไปเป็นแถบเลย และนักล่าโหดสลัดอันดับสองของเราในคลิปนี้ก็คือ Pliosaurus Fungi หรือว่า PredatorX นะครับหนึ่งในนักล่าดึกดำบรรพ์ที่มีชื่อที่เท่ที่สุดเท่าที่แอดเคยได้ยินมาแล้วแหละคือ PredatorX หรือว่านักล่า X กันเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากว่าเจ้าสัตว์ดึกดำบรรพ์ชนิดนี้นะครับมันจะเป็นสัตว์ที่มนุษย์เราเนี่ยได้เพิ่งค้นพบขึ้นมาไม่นานครับคือสักประมาณปี สองพันแปด สองพันเก้า เองมั้ง โดยการค้นพบซากฟอสซิลจากพวกนักศึกษาอะไรที่อยู่ในแถบนอร์เวย์นู่นนะฮะที่ในตอนซึ่งพวกเขาได้เห็นซากฟอสซิลของสัตว์ชนิดนี้ขึ้นมาทันตาเนี่ยพวกเขาก็รู้ได้ทันทีนะครับว่าไอสัตว์ชนิดนี้เนี่ยมันจะต้องเป็นนักล่าที่มีความโหดแบบไม่ธรรมดาแน่นอนเลยครับเพราะมันเนี่ยมีตัวที่ยาวบวกกับฟันที่แบบใหญ่โตด้วยแต่ว่าพวกเขาก็ยังไม่รู้ไงว่าจะเรียกมันว่าอะไรดีพวกเขาก็เลยได้ตั้งชื่อมันว่า PredatorX ขึ้นมาก่อนนะครับก่อนที่จะมาเปลี่ยนแปลงเป็น Pliosaurus Fungi ในเวลาต่อมาเนี่ยแหละถึงแม้ว่าแอดจะไม่ค่อยชอบชื่อใหม่ก็ตามแต่เพราะแบบ Funky นี่มันฟังดูแล้วมันดิสโก้ยังไงก็ไม่รู้ มันดูไม่โหดเลยอะแต่ก็เอาเป็นว่าจากข้อมูลที่เราพอมีในวันนี้เกี่ยวกับเจ้าสัตว์ตัวนี้นะครับก็ว่ากันว่ามันจะเป็นสัตว์ที่มีหน้าตาอะไรคล้ายๆกับจระเข้หัวยาวๆนะครับอะจะมีแรงกัดมากกว่าจระเข้มากถึง สามถึงสี่ เท่าเลยทีเดียว นอกจากนั้นเองหัวของมันนะครับก็จะไม่ได้มีลักษณะเป็นเกล็ดแล้วก็ตะปุ่มตะป่ำเหมือนกับตุ๊กเข้ด้วยนะแต่ว่าจะเป็นหัวที่เรียบๆเนียนๆแล้วก็มีคอสั้นๆสามารถยืดหดได้เหมือนกับเต่าบวกกับครีบทั้งสี่ของมันเนี่ยที่ก็มีความยาวครีบแต่ละอันนะครับยาวไปเกือบสี่เมตรเนี่ยก็เลยทำให้เจ้าสัตว์ตัวนี้นะครับเวลามันจะว่ายน้ำทีเนี่ยมันก็สามารถตะพุยน้ำพึบทีไปไกลได้ห้าเมตรต่อหนึ่งวินาทีนะย้ำว่าต่อหนึ่งวินาทีนะคือถ้าหากมันมีชีวิตอยู่ในทุกวันนี้แล้วมันคิดจะมาไล่ตามมนุษย์แล้วก็เราไม่ต้องคิดเลยนะครับที่จะว่ายน้ำหนีมันพ้นเนี่ยแต่เอาเป็นว่าเรามาต่อกันกับเจ้าสัตว์ตัวต่อมาดีกว่าว่ากันว่าเจ้าตัวนี้นะครับก็คือคู่ปรับของฉลาม Megalodon ที่แท้ทรูเลยครับนั่นก็คือเจ้า livyatan นั่นเองซึ่งหน้าตาของมันเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับปลาวาฬตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะครับก็คือเขาว่ากันว่าเจ้านี่มันก็เป็นหนึ่งในพวกบรรพบุรุษของพวกปลาวาฬสเปิร์มนี่แหละเพียงแค่ว่าเป็นปลาวาฬสเปิร์มสุดโหดที่มีชีวิตอยู่เมื่อประมาณสิบสามล้านกว่าปีที่แล้วนะครับโดยถึงแม้ว่าหน้าตาของมันเนี่ยจะเหมือนกับปลาวาฬสเปิร์มนะครับแต่ว่ากันว่ามันจะมีนิสัยการล่าที่ดุและก็โหดคล้ายๆกับพวกวาฬเพชฌฆาตมากกว่านะครับแล้วมันก็ดันเป็นสัตว์ที่กินไม่เลือกด้วยไงคือมันจะออกล่าหาเหยื่อแทบทั้งโลกกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งเหยื่อของมันเนี่ยก็จะมีตั้งแต่พวกปลาเล็กๆเอ่ยปลาแคระแมวน้ำสิงโตทะเลยันไปถึงพวกปลาตัวใหญ่ๆฉลงฉลามอะไรมันสอยมาหมดนะครับเนื่องจากว่าเจ้านี่เนี่ยมันเป็นปลาวาฬที่มีเขี้ยวฮะแล้วเขี้ยวของมันแต่ละดุ้นเนี่ยนะก็ยาวไปกว่าสามสิบเซนหรือว่าประมาณหนึ่งไม้บรรทัดเลยนะครับซึ่งเขี้ยวทุกซีกเนี่ยก็จะมีลักษณะโค้งงอออกมาด้านหน้าด้วยซึ่งว่ากันว่าไอ้ลักษณะที่โค้งงอแบบนี้แหละครับก็ได้ออกแบบมาเพื่อทำให้มันสามารถจับเหยื่อที่จะว่ายน้ำหนีมันไปได้นะครับคือเห็นไหมว่ามันจะต่างกับพวกวาฬสเปิร์มในยุคนี้มากที่จะมีฟันแบบเล็กๆหรือว่าปากแบบจุ้มลุ้มจุ้มลิ้มหน่อยก็เลยทำให้พวกวาฬสเปิร์มในยุคนี้นะครับมันก็สามารถกินได้แค่พวกของอะไรเล็กๆใต้ท้องทะเลอย่างพวกเศษหมึกเศษหอยอะไรพวกเนี้ยโดยความโหดของเจ้า livyatan นะครับเอาจริงๆเนี่ยมันก็มีมาตั้งแต่ชื่อของมันแล้วนะครับเพราะคำว่า livyatan เนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับชื่อที่ได้นำเอามาจากตำนานของมหาสัตว์ร้ายในศาสนาหนึ่งก็คือศาสนายิวนะครับที่เขาจะได้กล่าวถึงงูยักษ์ตัวหนึ่งนะซึ่งก็ได้มาคอยกัดกินมนุษย์อยู่ตลอดเวลาเลยจนกระทั่งมาถึงการมาของพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยแหละครับที่ก็ได้มาประหารงูยักษ์ตัวนี้หลังจากนั้นเนี่ยก็นำเนื้องูนะครับมาแจกจ่ายให้พวกมนุษย์ได้ปิ้งย่างกินซะงั้นไปนะฮะคือจบได้อนาถมากเลยซึ่งในเวลาต่อมาเมื่อเขาได้มีการไปค้นพบกับฟอสซิลของเจ้าตัวนี้เนี่ยนักวิทยาศาสตร์ตอนแรกก็คงคิดว่ามันจะใหญ่เหมือนกับงูยักษ์ใต้ท้องทะเลอะไรแบบนั้นละมั้งก็เลยนำเอาชื่อของงูยักษ์ในตำนานนี่แหละมาตั้งให้กับเจ้าวาฬชนิดนี้เลยนะครับซึ่งจากคำบอกเล่าของพวกนักศึกษาสัตว์ดึกดำบรรพ์อะไรทั้งหลายแหล่นะเขาก็บอกว่าถ้าหากเจ้าฉลาม Megalodon เนี่ยมันมีอยู่จริงนะครับเจ้า livyatan นี้เนี่ยมันก็จะเป็นศัตรูอริฉกาจของ Megalodon เลยนะเนื่องจากว่าแหล่งอาหารของเจ้าสัตว์สองตัวนี้นะครับมันจะกินอะไรเป็นแบบชนิดเดียวกันนะเนื่องจากว่าสาเหตุในความใหญ่แล้วก็ความโหดของตัวมันก็มีพอๆกันใช่ไหมครับ แต่ทว่าก็ด้วยความโตอันเวอร์วังของมันแบบนี้เนี่ยแหละ ก็อาจจะนำมาซึ่งการสูญพันธุ์ของพวกมันไปได้นะครับ เพราะอย่างเช่นเดิม ในเวลาต่อมาเนี่ยอากาศของโลกก็ได้เปลี่ยนแปลงไปครับ จนทำให้สัตว์ต่างๆใต้น้ำของโลกเนี่ยมันน้อยล่อยหลอลงแล้วด้วยความที่มันตัวใหญ่แบบนี้มันก็จำเป็นจะต้องกินเยอะแต่พออาหารมีน้อยเนี่ยมันก็หิวตายกันไปเป็นแถบนะสิครับ คือแบบจุดจบสุดอนาถครับสูญพันธุ์ไปเพราะหิวตาย แต่ว่าเชื่อกันหรือเปล่าครับว่าบางทีเนี่ยเจ้าสัตว์เหล่านี้มันก็อาจจะยังไม่ได้ตายหมดอย่างเช่นพวก Megalodon นะครับที่เขาก็มีข่าวล่ำข่าวลือกันว่ามีคนไปเจอมาอยู่ใต้ท้องทะเลเหมือนกัน ซึ่งถ้าใครอยากฟังเรื่องนี้นะครับคลิปอยู่ด้านล่างเลยเด้อหรือถ้าใครมี fan art นะครับก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับแล้ววันนี้เนี่ยแอร์ก็ต้องขอตัวลาไปเช่นเคยแล้วเนอะ บ๊ายบาย